ขนมครกกัน
<chuckles> เล็กสุดเลยหรือเปล่า <laughs>
เอ อมีเล็ก อีกค่ะมีเล็กกว่านี้
อ๋อ
อ๋อ
น้องเท่าไหร่นะ2 ปอนด์เท่าไหร่
24 2.4
2 ขวบ 4
2
อันนั้น
เดือน
ขวบสี่
2.3
อ๋อพอกันแต่น่าจะตัวใหญ่กว่า <laughs>
ค่ะมานั่งเลยก็ได้เพราะว่ากิจกรรมแรกเราแค่ขนมครก
อ๋อ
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 ค่ะ survey ก่อนได้อันนี้ไม่เอาเป็นแพ็คเลยไหมคะแพ็ค3
เอ
อย่าง3 กิจกรรม
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
ขอ5 นาทีนะคะทำความสะอาดแป๊บนึงค่ะ
อ๋อ ได้
ยังไม่ได้เปลี่ยนผ้า
นี่เอามาอันนี้คือเอานี่ก่อนแล้วเดี๋ยวเอาสะอาดนี่อีกทีไอ้นั่นไม่
แล้วทำอะไร
กิจกรรมรอบละกี่คนคะ
มา
รอบละ ไม่เกิน2 บาทขนมครกมีเข็มกลัดมีพวงกุญแจ
อ๋อ อ๋อ
ค่ะแล้วก็มี pencil อันนี้คือกิจกรรมเสริมคืออยากเล่นเพิ่มก็ได้
อ๋อแต่คือ 200นี่ก็คือจะได้สามอย่าง
3 อย่างเลยใช่ค่ะคุณแม่ใช้คนละครึ่งไหม
อ๋อ ใช้ได้ค่ะใช้ได้
เนี่ยมีสแกนคนละครึ่งได้
อ๋อได้ได้ได้โอเค
ค่ะแล้วก็มีอาหารสั่งมาได้เมนูอาหารอยู่เนี่ยค่ะอยู่ตรงสนามเลย
จ้า
งานเล่นชิงช้าเหรอคะ ไหนดูสิ
นี่มาดูก่อนเร็วมาดูวิธีการก่อน
อืม
นี่หยอดอย่างนี้นะ
โอ้ โอ
นี่หยอ้ดอย่างนี้
มาไหมมาไหม
โอ้
นี่
เอาไหม
มาไหมมาไหมเร็ว
ว้าว
หยอดกะทิก่อน
อันนี้คือน้ำหวานนะคะ
ใส่น้ำหวาน
เด็กน้อยมาโรยผักก่อนก็ได้มาไหมลูกมาโรยข้าวโพดไหมคะลูก
อา
อันนี้นี่คุณพ่อช่วยได้ค่ะ
มาเร็วมา
อันนี้เดี๋ยวพี่แก้วทำให้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยนะคะลงกันก็ได้นะลูกนะ
นี่ นิทานทางนี้
เดี๋ยวน้องแคะก็ได้ค่ะถ้าเกิดน้องเขา
ได้
นี่
ยังไม่ถนัดนะ
มา มาช่วยพ่อหน่อยเลย
คนเก่งเดี๋ยวคนเก่งจะแงะก็ได้คนเก่งจะหยอดก็ได้ลูกมีสองหน้านะคะลูก
อ่ะ เอาผักสิ
นี่ เก่งจังเลย
เอาผักเหรอ
หยอดได้เลยค่ะคุณพ่อหยอดได้เลย
ลูกช่วยพ่อหยอด
เพราะนี้จะเป็นแบบกิจกรรมวิถีชาวบ้าน
คุณพ่อจะหยอดไหมอ่ะ จะหยอดคุณพ่อ
ค่ะที่เนี่ยก็เหมือน
อ๋อ
จะหยอดไหม
ศูนย์เรียนรู้มากกว่า
ได้
อา
แล้วแต่เขาค่ะ
ที่จะเป็นแบบ
โอ
คุณพ่อ้
ธุรกิจ
ย
ไม้
ใช่
ที่อันเนี้ย
ก็ได้ค่ะลูกขา
อ๋อโอเค
เพราะราคามันไม่ได้แรง
ได้เยอะนะคะ
ใช่ๆ
มือ แม่แม่ค้ามือหนักมากเลยนะ
ก็ไม่การขายถูกนะคะ
นิทานหยอดลง
นี่หยอดนี่หยอดนี่
หยอดในหลุมเนี่ยค่ะลูกขา
ฮะ
หยิบเลยไหมล่ะคะเพราะว่าฐาน
อ๋อ
ได้ใช้มือก็ได้ใช้มือ
เนี้ยเป็นของหนูนะ
นี่ใช้มือ
ก็ได้จะได้สนุก
โอ้โฮนี่
หยิบโอ้โหแม่ค้า
ไหมคะเดี๋ยวมันจะ
<laughs>
จะพอไหมเนี่ย
เดี๋ยวป้าทำให้ดูนะคะไหมคะแค่
นี่
นี่อา
นี้พอนะคะลูก
นี่โรยนิดเดียวเห็นไหม
แค่นี้นะคะลูกขา
นี่เขาโรยนิดเดียวเห็นไหม
อันนี้นะคะมา
นี่ดูลูก
นิทานโรยนิดหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวมันจะเยอะเกินนะคะลูก มา
โอ้โฮหอมจังเลย
เอามือหยิบโรยโรย
หยิบเดี๋ยวนะหยิบมาหยิบมาก็ได้ก็ได้
เอาเก็บช้อนก่อนพ่อเจเก็บช้อนก่อน
ได้ได้แล้วแล้วแต่เขาแล้วแต่เขา
เอา
เกลือวันนี้เอาแก้ววันนี้ใส่หมด
เอา โอเคแค่นั้นน่ะ
ใช้ช้อนก็ได้เอาแล้วแต่ถนัดเลยอ่ะ
อืม
นี่ใส่นี้ใส่นี้
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ขาวๆตรงนี้เก่งค่ะลูก
อ๋อ
เอาใส่อีกเนาะ
เดี๋ยวป้าช่วยนะคะ เอาละเดี๋ยวเรารอ5 นาทีนะคะ
ถ้ารอแม่ค้าน่าจะไม่ทัน
<laughs>
เดี๋ยวให้เขาแคะเดี๋ยวให้เขาแคะเดี๋ยวให้เขาแคะ
สุกซะก่อน
เอาละเดี๋ยวขอเอาแข็งผ้าใส่ไปโอเค เดี๋ยว5 นาทีนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ
นั่งรอนั่งนี่นั่งยกนี้ก่อนเลย
นั่งตรงชิงช้าก็ได้ลูกเอาในก่อนดีกว่าลูกน้ำมันยังอ่อนไปเดี๋ยวป้าแก้วทำให้โอเคนั่นแหละค่ะที่มันจะเป็นขอบเหลืองๆมันคือสัญลักษณ์ว่าใช้ได้แล้ว
อ๋อเหรอ อ๋อ อันนี้เหรอคะ อ๋อ นี่ โอ้มันก็ง่ายอยู่นะ
เด็กน้อยเปล่าคุณพ่อมา
นิทานแม่แคะหมดแล้วนี่
นั่นแหละอย่างเงี้ยได้หมดเลยคนสวย
สีโอเค
เก่งค่ะ โอเคฝีมือลูกเราหยอดนะ
<laughs>
หน้าสวยด้วย
หน้าพูนเลย เอาคุณพ่อมาเร็วๆมาช่วยกัน
มา คุณลูกเ
นิทานแล้ว
เร็วๆมาแล้วมาแล้วเร็วๆมาดูคุณแม่เร็ว
น้นหน้า
เร็วๆไปช่วยแม่ทำกับข้าวเลย
เร็วๆเร็วเร็ว
นี่เอามาแล้วข้าวโพด
ได้นะโอเคนะดูนะ
ข้าวโพดแค่นั้นไม่พอน้องมาเป็นฝักเล้ยค่ะ
โอ
เอาข้าวโพดมาเสิร์ฟครับ
นิทานนี่ดูแม่นี่
แค่ไหมลูกแค่ไหมลูก
ช่วยแม่ แคะนี่
นี่นี่นี่โห
ได้ได้คุณพ่อช่วยได้
ไปปะ
พี่แก้วมีให้3 อันเลย
มานี่ครับ
ได้คุณพ่อเก่งค่ะ
ครับ
คุณพ่อดูขอบนี้เลยคุณพ่อได้หมดเลย
ว้าว
อ๋อ
จ้ะ
มาเร็ว
มามาแม่ถือให้มา
เอามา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 ลองไหมลูกลองค่ะพี่ว่างตั้ง
ลองแคะไหมคะลองแคะไหม ลองแคะไหม
ไม่เห
ได้หมดเลยลูก
มือนตอนนี้เขาสนใจไอ้ของเล่นนู้นมากกว่า
ยังเขายังเล็กอยู่อีกนิดเนี่ยเขาจะอยากเรียนรู้ตรงนี้แหละ
<laughs>
แต่ตอนนี้สนใจแล้วดูสิ
เห็นไหม
คือแบบว่าพยายามหากิจกรรมให้เขาทำ
นี่เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวกิจกรรมต่อไปเดี๋ยวน้องชอบแน่เพราะระบายสี
ใช่ใช่อันนี้ถ้า
เห็นไหมเห็นพ่อทำไหมคะอยากทำไหมคะลูก
โห
ทำไหมลูกเอาไหม
อ่ะ ลองไหมลองไหม
ลองไหมสักหน่อยไหม
หนูนี่อยู่
อ๋อ
อ๋อหนูถือนี่อยู่
เอาข้าวได้ค่ะหนูทำข้าวโพดก่อนก็ได้นะคะนี่
แต่เมื่อกี้ตอนออกจากบ้านบอกยายนะจะไปทำขนม
เหรอคะ ขนมโคก
แต่พอมาถึงไม่ทำ
ทำขนม <laughs> นี่มือ
ได้ทุกอาทิตย์แหละ
นี่ไงทำขนมค่ะในมือ
นี่
ในมือค่ะ
อยู่แถวไหน
ทำขนมเหรอคะข้าวโพดใช่ไหมคะ
อยู่บางบัวทองครับ
มอง
ใช่
น้องมอง
ไกลอยู่นนท์
จ้า
นี่อันนี้ทานเหลือนิดนึงช่วย
เอาไหมเอาไหมลูกเอาไหมเอาไหมเอาหน่อยเอาหน่อยนะเอาไหมนะ
เอาไหม
ช่วย
อ่ะแม่ถือให้มาแม่ถือให้
อ๋อเดี๋ยวนี้อยู่ค่ะให้คุณแม่ถือให้เอาไหมอยากลองไหมอ่ะเดี๋ยวไปจะบอกคุณยายไง
อ่ะแม่ถือให้
วันนี้หนูมาแค่หนุ่มโคกนะคะ
โอ้นี่
เก่งเนอะเขายอมปิดแมสเนอะ
อุตส่าห์ขับรถมาทั้งไกล
ใช่ ใช่แคะสักอันนึงเถอะลูกไกลนะขับรถมา
ช่วยพ่อชิ้นหนึ่ง ตักชิ้นหนึ่ง
เก่งค่ะ
โอ้
ตัก
ตักให้เลยตักได้ตักได้ลูกตักได้
ฮะ
เขาไม่สนใจเขาไม่สนใจเขาไม่สนใจเอาคุณ
อ่ะเดี๋ยวแม่ถือให้เปล่าให้แม่ถือให้ไหม
สนใจแล้วครับ
พ่อเอา
น่าสนใจตอนทานแล้วล่ะค่ะ
ใช่
น่าจะน่าตอนทานอีกที เดี๋ยวเรามาทำแบบคว่ำ
ได้ได้ให้
ความเดี๋ยวเรามาความ
อืม
เขาประกบก็ได้
กันอีก
อ้าวอ้าวอ้าว
เอาชิ้นสุดท้าย
<laughs> ยังไงอะลูก
เอาโอเคเดี๋ยวให้คลายร้อนนิดนึงแล้วให้เขา
เขิน
ว้าวสี
ว้าวสี ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
ชอบค่ะ กินขนมครกไหม
กินค่ะ
กินไม่เน้นทำใช่ไหมลูกเน้นกินเนาะ
กินเดี๋ยวพ่อถอดแมสได้ก่อนแล้ว
ปิดตาเลย ปิดตาเลย
ปิดตาทำไม พี่เขาเอาขนมมาให้ลูก ร้อนเปล่า อุ่นๆนะ
ตกไปที่นี่
อ๋อ นี่ไงลูกกินได้หมดเลย
อาหารที่นี่ สี
สองลูกค่ะอันนึงจะเป็นลูกค่ะอันนึงจะเป็น ลูก
เอาคิตตี้ไหมลูกคิตตี้เนาะ
เสร็จแล้วมาให้
คิตตี้อะไรดีอ่ะ
แล้วแต่เอาอ่ะ
เอานี่ค่ะเอารูปอะไร
เอานี่
ให้คิตตี้แม่เลือกให้แล้วนี่
เอาแมว
อ๋อนี่ไงนี่ไงอ๋อเอาแมวอ่ะอีกอันนึงลูกอีกอันนึงเอาเป็นอะไรดี เอาอีกอันนึงเอาอะไรดี
นี่เอาแมว
เอาเรือไหม
เอาแมว
เอาแมวสองอันเลยเหรอคะ
เอาแมว พอ
อีกอันนึงอะไรดีอ่ะ เดี๋ยวก่อน สิงโตไหม นี่
สิงโตว่า
สิงโตนะโอเคได้แล้ว เดี๋ยวให้พี่เขาก่อน <laughs> ระบายแล้วเดี๋ยวลูกอย่าเพิ่งสีลบก่อน อุ๊ย ก็คือระบายได้
ระบายได้เลย
โอเคขอบคุณค่ะ
ไม่ใช่นี่เป็นที่รอง
ไม่ทานนะแล้วอุ๊ย เรามีขนมครก
อยากกินอ่ะอยากกินเนี่ย
อันนี้จะเป็นเข็มกลัด
อ๋อ
ให้เลือกว่าอันไหนจะเอาไป
กินเนี่ย
กินได้เลยลูกกินได้เลยค่ะกินได้เลยกินได้เลย เป่าก่อนนะ
โอ้นะ
ใช่มันจะร้อนๆหน่อย
โอ้นะ
ไหนมาล้างมือก่อน อ่ะ
มีความสุขไหม
ระบาย
ฮัลโหล
อืม อ่ะระบายก่อนเร็ว
เดี๋ยวเช็ดปาก
อ่ะเร็ว นิทานระบายเร็ว เนี่ยแม่ระบายแล้วนะนี่แม่ระบายหางสิงโตสีม่วงอุ้ย โอ้นี่แม่ระบายหางสิงโตสีม่วงเห็นไหมคะ
ช่วยแม่ก่อนเร็ว
ว้าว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 
เอ้ยไหม
เอาอีก
มันจะได้มั้งไหมในวันนี้ นิทาน นิทานขา นิทานเร็วระบายสีเร็ว แม่จับให้ โอ้สวยจังเลยค่ะ
เฉียบ
โอ้ระบายสวยจังเลยอ่ะระบายอีกแล้วระบายอย่าให้ขาดปากอย่าให้ขาดปาก
เอาให้หมดเอาให้หมด
อ่ะเร็วระบายอีกแล้วเยี่ยมเร็วระบายอีกเร็ว
นุ่นระบายไปด้วยเดี๋ยวพ่อป้อน
อ่ะเดี๋ยวพ่อป้อนอ่ะนิทานระบายสีไปด้วยเร็ว อ่ะนิทานเร็วมาระบายกัน
ช่วยแม่ก่อนเร็ว
นี่
เดี๋ยวพ่อป้อนให้เรื่อยๆไม่ต้องกลัว
อ่ะเร็ว
เอาว่ากินไปด้วยค่ะ ระบายสีด้วย
เร็วเร็วเร็วระบายสีเร็วนี่ไงคิตตี้ของหนูอ่ะมีแมวของหนู
เอ้ย
สีแดงอ่ะ นี่ดูแม่ระบายดิ หนูระบายกับแม่เปล่า
อืม
นี่นิทาน ว้าวสิงโต
แม่ทำสวยนะน่ะ
สวยไหม สวยปะคะ
สีดำ
แม่เอาสีชมพู
สีดำ
สีน้ำตาล
สีดำนะ
อ่ะกัดไปเลย
เราเสร็จยังคะ
มาเร็ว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 
งั้นไปทำกิจกรรมได้เลย ไป
โหนี่ทานระบายสวยอ่ะ โห สวยจัง สวยมากมากเลย นี่เอาอีกไหมคะ
นี่ค่ะเลี้ยวขวาเลยค่ะ
อืมแม่จับให้ โหสวยอ่ะ สวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะเร็วมาดูเร็วมาดูพี่เขาทำเร็ว อ่ะไม่เป็นไร
พ่อไปดูที่เขาทำก่อนดีกว่า เดี๋ยวนี้มาดูแล้ว
อ๋อ เข็มกลัด
ไหน
ไม่ทันแล้วนิทาน พี่เขาทำเสร็จแล้วลูก
นี่ดูผลงานหนู บิดเสื้อไว้เลย มีอันเดียวในโลก มีสวยอยู่อันเดียวในท่านสวยอยู่อันเดียวคือสวยแค่โบอ่ะ นิทาน
ขอบคุณค่ะ